ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้สงกรานต์นี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกหรืออยากจะเตือนอะไร เกี่ยวกับคุณนะครับนะ ก็นะฮะถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วหยุดดูนะครับแสดงว่านี่คือพลังงานไพ่ของคุณนะครับแต่ถ้าใครเห็นแล้วไม่ชอบนะเลื่อนผ่านได้เลยแสดงว่ามันไม่เกี่ยวกับคุณอย่างแน่นอนนะครับผม ที่สำคัญนะครับนะ อาจารย์บอกเลยนะครับใครอยากรู้ว่านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรให้เลือก1 2 หรือ3นะฮะ นะอาจารย์จะจับไพ่ขึ้นมาชุดละ3ใบเพื่อที่จะบอกว่า นะครับดวงชะตาของคุณในช่วงสงกรานต์นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรและมีอะไรที่ต้องปฏิบัตินะครับ โอเคนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าใช้จ่ายนะครับหรือค่าเปิดดวงอยู่ที่599 บาทใครสนใจคุณผู้ชมทาง TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มสามารถติดต่อโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของTikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆไว้ได้เลยนะครับผมนะโอเคครับผม ใครที่เลือกหมายเลขหนึ่งครับนะเตรียมตัวนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะครับ หนึ่งดาบนะครับ หนึ่งดาบมาแล้ว ขอโชว์ไพ่เห็นไหม นะฮะ ใบที่2นะครับThe Magician นะครับใบที่3นะครับ9ไม้เท้า อ่ะ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ใครที่เลือกหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของ ความ คิดแล้วไม่ยอมทำนะฮะคิดแล้วไม่ยอมทำนะอยากไปไหว้พระอยากไปอะไรก็กลัวนู่นกลัวนี่นะครับไม่ยอมทำสักทีนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะครับไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ นะอยากแก้ปัญหาอยากลงมือทำงานนะครับ เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นไหมได้ไพ่ใบที่2ไพ่ The Magician ท่านเปิดสวรรค์ท่านเปิดทางให้แล้วแต่คุณกลัวไงกลัวจะทำไม่ได้กลัวอยากจะ ลงมืออยากจะมีความรักอยากจะไปเที่ยวอยากไปไหว้พระไม่ไปสักทีนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับขอไพ่ใบแก้ไขใบที่4ครับ นะครับอยากเดินทางนะครับต้องเดินทางนะครับไปไหว้พระไป ทำบุญทำกุศล ทำเลยครับนะอย่ารีรอแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ นะไม่ต้องห่วงเรื่องอุบัติเหตุไม่มีนะครับนะก็ดูแลในเรื่องเดียวก็คือเรื่องของความเครียดและสุขภาพเท่านั้นเองโอเคไหมครับท่านที่เกิด เดี๋ยวนะ มาดู คนที่เลือกหมายเลข2ครับ นะ ใครที่นะครับกดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะครับ แล้วก็ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ หมายเลข2ครับมาดูกันครับ ได้ไพ่2เหรียญ มาดูกันอีกทีนะครับความคิดวกวน ได้ไพ่1ไม้เท้านะครับ ได้ไพ่9เหรียญนะ เขาบอกว่านะครับในช่วงนี้นะคุณจะทำอะไรนะครับให้เชื่อมั่นในตัวเองนะครับอย่าวนไปเวียนมานะครับนะ คุณกำลังได้รับโอกาสจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะกำลังจะได้รับพรนะครับ แล้วก็นะจะมีคนมามอบหมายสิ่งดีๆหรืองานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆจงกระตือรือร้นในการทำงานนะครับนะและสุดท้ายนะครับ ราชินีแห่งโชคลาภอยู่กับคุณเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อยากจะเสี่ยงโชคอยากจะสวดมนต์อยากจะปฏิบัติธรรมทำครับผมลุยเลยนะครับเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ นะได้ไพ่นะใบการแก้ไขก็คือเขาบอกว่านะให้จริงจังกับการทำงานให้จริงจังกับ การ ก็เรียกว่าเดินสายไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ แล้วโชคลาภจะมาหาคุณนี่ไพ่ที่ดีเลยนะเนี่ยชุดนี้นะครับนะ เพียงแต่ว่าใบแรกเป็นไพ่แห่งการคิดวนไปเวียนมาอยากทำเอ๊ะจะทำดีไม่ทำดีนะลังเลสงสัยนะครับนะโชคลาภสวรรค์เปิดแล้วครับ ท่านที่เลือกหมายเลข3ครับ ชอบไม่ชอบคอมเมนต์มาบอกอาจารย์ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะขอบคุณนะครับหลายๆท่านที่นะร่วมทุนนะซื้อไพ่นะ คชานันทาโร่ให้กับอาจารย์นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะแล้วตอนนี้อาจารย์ก็กำลังนะเก็บเงินเก็บทองเพื่อที่จะไปกราบหลวงปู่ศิลา <laughs> ขอบคุณนะฮะมาต่อครับนะมาต่อกันเลยครับ ไปนะฮะ คนที่เลือกหมายเลข3ครับ2ไม้เท้าไพ่แห่งการ วางแผนนะครับ เด็กถือเหรียญว้าวมันไพ่ดีอะไรขนาดนี้ นะครับ1ถ้วย นี่คนโปรดแห่งสวรรค์เลยไพ่ชุดนี้ นะครับคุณมักจะได้เอาโชคลาภหรือสิ่งดีๆเพียงแค่คุณหมั่นปฏิบัติหมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระนะครับไปทำบุญทำกุศลในช่วงสงกรานต์นะฮะคนที่ไม่มีคู่ก็จะได้คู่คนที่มีคู่ก็จะพัฒนาความรักไปได้เป็นอย่างดีนะครับมาดูกันครับ นะแต่ว่านะครับเขาบอกว่า อะไรที่สัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะพระแม่ศรีอุมาเทวีให้รีบไปแก้รีบไปทำก่อนจะถึงวันสงกรานต์นะครับ ซะนะแล้วก็ จะดีกว่านะครับและอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาเอาตัวเองให้รอดนะครับเพราะได้ไพ่ justice เนี่ยคือไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปข้องเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านเขานะครับ ไปไหว้พระแม่ศรีอุมาเทวีติดขัดอะไรพระแม่ช่วยได้แต่ขอให้มีความซื่อสัตย์นะครับเพราะว่า justice นั้นเป็นไพ่แห่งการพิพากษานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นะนี่ก็คือดวงในช่วงสงกรานต์เป็น Pick a card คุณเลือกใบไหนนะครับไพ่มีทางแก้ไขให้กับคุณนะครับ ชอบนะครับก็สามารถที่จะส่งของขวัญมาให้อาจารย์ได้นะครับเป็นค่าบูชาครูเนาะเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของไพ่ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ